สวัสดีครับ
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 ครับ
ครูครับครูทางนี้ฮะ
ฮะเอาทางนี้เอา
อาจารย์สวัสดี
อาจารย์เลยครับ
ทำไมเรียก
ครับ
สวัสดีครับว่าไงใส่แชมป์เสื้อแชมป์เหรอ
เสื้อ โอ้โหทีมอะไรนะ
แมนซิตี้
โอ้โห
แฟนซีดิ
เชล
เ
อ๋อเชลซีเหรอฮะ
ซี
ออ
ก็สีฟ้าเหมือนกัน
อืม อ๋อนี่
น่าวเหรอ
นี่ไม่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับเสื้อตัวนี้เพราะว่าไปกับสิงห์มาเมื่อปีสองพันสิบ
ทำไมฮะ โอ้ไปกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวฮะ
อ้าวเหรอ
ที่เหลือเนี่ย
หัวหน้า
อืม
เฮ้ยจะบ้า เหรอ
เตะต่อยตบตี
สู้ นี่ดีกว่า
เก๊กโก
โอ้โห
เสื้อแกรกครู
ทีมดิวิชั่นสองที่กำลังจะจ่อขึ้นดิวิชั่นหนึ่งในเร็ววันนี้
อ่าเดี๋ยวมี
ทำไมหน้าตาดูใสกว่าประธานเทคนิคฮะ
เอาก็กินแก๊กครูไงบำรุงร่างกาย
อ๋อประธานเทคนิคเริ่มทานหรือยัง
ยังครับ
ปิยพงษ์
ยังฮะใกล้แล้ว
เหรอ
ปีพงศ์
อย่าลืม
ฮะ
แก๊กครูสั่งมาที่ลีหมิงได้เลย
อ๋อเป็นตัวเอเย่นอยู่
เดี๋ยวส่งทางไปรษณีย์
เป็นเอเจนต์
รับละนะฮะ
อืม
ค้ายา
ขาย
ดีไหม
ค้ายาง
ขายขายห้าร้อยคิดพันสาม
อืม เอาไม่มี
นี่ทั้งนี่นี่เสพด้วยค้าด้วย
อ่า
เหรอแต่ยาถูกกฎหมาย
หลายกระทงเลยนะ
แก๊กครูแก๊ก
อืม
อืมเก๊ก
ครู
ครับ
อ้าวมาพูดถึงเรื่องของ
ครับ
ลาไปละจบไปละ
อะไรฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาเรื่องอะไร
<laughs> ลาเรื่องอะไรฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรี
อ๋
อ๋
หญิงแต่มัน
อครับ
อ
ไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ว่าเมื่อ
อืม
ก็แต่ว่ามันเป็นมันเป็นกระแส
วานดิ
ทำไมอ่ะ
การเมืองต้องพูด
แมนซีอ่ะ
ทำไม
อืม
ก็ไปชนะวิลล่าไง
เอาแล้วมันเกี่ยวกับนายกตรงไหน
อ๋อ เออลาตรงไหน
ก็นั่นเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจบแล้วไงมันจบแต่ไม่ใช่ว่า
เอา อ๋อมันจบ
อ๋อคือมันจบ
นายกเรื่อง
ทุกอย่างมันจบหมด
เรื่องผลของแชมป์
นายกนี่สองลาเลยนะ
ครับ
สองลาเลยนะ
อืม
เมื่อสักสี่ห้าเดือนที่แล้ว
ลาไป
เมื่อวานนี้
เมื่อวานก็ลาอีกรอบ
อ่า
อืม
สองลาแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
วันนี้อาจจะเมื่อเดี๋ยวจะมีลาอีกว่าไม่รู้นะ
มีลาอีก จำนำข้าว
นะ
จำนำข้าว
เอาลิเวอร์พูลดีกว่าหลังจากที่ไปสะดุดตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับกับ
อืม
คริสตัลพาเลซเนี่ยแล้วก็
อืม
อืม
รอลุ้นให้
ฮะ
แมนซิเตะเมื่อวานเนี่ย
พลาด อืม
นะ
ครับ
ครับ
ก็ถล่มวิลล่าไป
คือถ้าฟุตบอลมีหกสิบสี่นาทีในตอนนี้ลิเวอร์พูลนำจ่าฝูง
เออ
พอหลังจากนั้นเนี่ยแกสู้ใครไม่ได้เลยพอเลยไปแล้วครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยเอาเลยหนังคนละ
เออ
ยิงสี่
ม้วนเลย
ออกเพลีย
ลูกเลย
นะ
เรามาดูไฮไลท์ของ
ครับ
นักเตะดาวยิงหลุยส์ซัวเรส
นายก ดูไฮไลท์นายกลาใช่ไหม
ไม่ต้องนายกเรื่องการเมืองเราไม่เกี่ยว
และครับผม
ครับ
หลุยส์ซัวเรสเนี่ยเปิดฤดูกาลแกไม่ได้ลงมาหลายนัดนะเพราะอะไรรู้ไหมนี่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 
ก็ไปกัดเขาไง
กัดที่ไหน
แกไป ฮะ
ไม่ได้กัดพี่ดูดีๆดิ
ไม่ได้กัดขบขบเฉยๆ
อะ
แงะ
แงบ
โอ้
โอ
โหริม้
ริมมาบังพอดีเลย
นี่ครับ
ไอ้เจิดมันก็ไม่สนใจนะมันจะยิงอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยเจอบังแงบโอ้โหอะไรของมึงเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ดู
โดนลงโทษครับแล้วแกเป็นจอมพุ่งเลยครับแต่ก่อน
ใช่
แกพุ่งเก่งมากนะ
แต่ปีนี้ไม่มีเลยนะ
เออเอา
ดู
อ้าว
นี่สิครับ
ดิเป็นไง
ดู
นิสัยครับ
ดูสิครับ
อันโตนิโอมาเลเซียมาด่าเลยฮะ
เหรอ
มันเตะอัดคนดูได้ไงครับดู
เอา
อัวก็อยากทำเหมือนกันนะวาเลนเซียบอก
แรกๆมาก็ยังปรับอารมณ์ไม่ค่อยได้นะ
ใช่ใช่
ยังเพี้ยนยังเพี้ยนอยู่นะ
แล้วลูกนี้ที่เป็นประตูสุดสวยประจำปีของสโมสร
โอ้โห เหรอ
ยิงนอริชใช่ไหม
ใบไม้ร่วง
อืม
ใช่ครับ
เลยลูกนี้
สี่สิบหลาอย่างสวยงาม นะฮะ
ลูกนี้ banana split เลยนะฮะ
โอ้โห
วืดดูครับ
อืม
ลูกนี้ครับ
แต่ว่าเขาไม่เรียกลูกบันเรียกเรียกเขาเรียกลูก
ได้ชุด
ลูกเขาเรียกลูกใบไม้ร่วงลูกนี้ถ้า
อืม
ครับ
banana เนี่ยมันจะยิ่งโค้ง
โค้ง
โค้งออกข้างล่างอันนี้โค้งบน
อ่าใช่ โค้งบน
ดูครับแม่ลูกนี้ครับ
นะฮะ อืม
เข้าฮอต ยิงไปสามสิบเอ็ดประตู
ครับ
นะคุณบี
มันต้องมาอย่างนี้แหละคนเล่นเก่งๆมันต้องมีเพี้ยนๆบ้างเล็กน้อย
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ
ต้องเพี้ยนครับ
โอ้ยดูสิครับ
ดูสิครับ
อาบ
โอ้โห
แล้วขไหนยังไงอะนัดที่ไปเสมอคริสตัลพาเลซยิงนำไปสามประตูนะ
ทำไมฮะ โอ้ดูดิ
แล้วก็ช่วงแค่ไม่ถึงสิบสองนาทีใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
เหลือเชื่อจริงๆเลยครับ
เหลือเชื่อครับมันเป็นวันที่ เหลือเชื่อครับให้
แหม
เตะกี่กี่ทีก็งง
นะ
พูดกี่ทีก็งงครับกับลิเวอร์พูล
วันเฮงสิทธิ์หมอเสงเลยฮะ
อืม ก็คือตื่นเต้นทั้งโค้ชทั้งนักบอล
ดูฟืด โอ้โห
ครับ
ทั้งกองเชียร์
คุมอารมณ์ไม่อยู่
โดยเฉพาะโค้ชเนี่ยคุมไม่อยู่
คุมไม่อยู่
แล้วเขา
คุมอารมณ์ไม่อยู่
เละเลย
ถือว่าปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมเจ้าน้ำตาเลย
อื
ครับ
ม
ร้องมันอยู่นั่นแหละ
ครับ
อ่า
ชนะก็ร้อง
ครับแพ้ก็ร้องเออ
แพ้ก็ร้องนะฮะ
คือตอนแรกเจอราดเนี่ยก็ไปนั่งยองๆแล้วก็แกเลือก
อืม
เริ่มละ
เริ่มมาเบะ
ป๊อป
เห็นในโซเลส
ได้ยินเสียงไอ้โซเลน
โซเลสหนักเลย
ไอ้โซเลนคุมได้แกอึ๊บเลยแกเงียบหายเลย
เออ แกแบบเงียบเลยต้องเดินมาปุ๊บนิ่งเตะเว้ย
นิ่งเตะเหรออืม
อืมครับ
เออดูเจอราดดีกว่า
เจอราร์ด
มีส่วนสำคัญมากเหมือนกัน
ครับผม
ในการที่ทำให้ทีมแพ้เลยเหรอ
ใช่แต่
ตัวแสบเลย
โดนเสียประตูเชลซีลูกนั้นเนี่ย
คือ คือ ช็อตช็อตแห่งการไม่ได้แชมป์ฮะช็อ
จุด
อืม
ตนั้นนะ
เปลี่ยนเลยนะ
นะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วมันเสมอกันแค่เสมอก็โอ้โหป่านนี้ก็ยัง
อื ม ผล
ง่ายเลย
นี่เซ็งเลย
ง่ายและเกมกับพาเลซจะไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่เกมพาเลซก็
นะ นะ
จออีกแบบหนึ่ง
เป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
คือแบบ จุดเปลี่ยนเลย
นี่สมัยหนุ่มๆนะครับคว้าถ้วยต่างๆ เอฟ เอ คัพนะฮะเมื่อสักครู่แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่แกยิงจุดโทษเยอะมากนะครับ
โอ้โหแฮตทริกเกือบแฮตทริกจุดโทษนะครับ
พลาดไปลูกเดียวเองครับ
ลูกที่ยิงแมนยูนะครับที่ชน
อืม
อ่าลูกยิงแมนยูลูกที่สาม
เสา ครับ
นะฮะ นี่ครับ โอ้โหนี่เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่านะฮะ
ใช่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ
ใช่
นะฮะ
เนี่ยจริงๆแล้วเจอราร์ดเนี่ยไม่ได้ร้องยังไม่ได้ร้องไห้นะครับไปโดนแขนไอ้ซาโก้ครับเลย
ใส่ชุดทีมเยือนนี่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  ครับ
เหรอ
เจ็บครับน้ำตาซึมออกมา
ครับ
ร้องเลยอ่ะ
แล้วแกดันไปบอกว่าเราต้องเต็มที่กับนัดนอริช
อ่า
นะ
แทนที่แกบอกว่าจะเต็มที่กับเชลซีแล้วก็คริสตัลพาเลซนะ
ทุกนัด ตอนนั้นเนี่ยมันก็คงไม่นึกโปรแกรมได้
นะฮะ
รู้เลยครับแรบบับโอ้โห
โอ้โหดูครับที่ไปเลยครับพี่น้องดู
ครับ
คือถ้าศัพท์เทคนิคเรียกเหยียบเลี้ยวยื่นนะฮะ
อื
โอ้โ
เจอราร์ดลูกนี้ฮะ
ม
หเซ็งเลยอะ
อ่าไอ้นี่ก็งงครับ
เล่นได้ดี
ครับ
อนันตปัจชเยเลยครับ
ลูกเดียวครับ บาบาบา
อปัจจชาเชเช
อืม ครับ
ชื่อเล่นชื่อไหนครับไหนครับ
เชโย
ฮะ
ดูครับเปิดดูดิแล้วมันใส่พานให้เขาเลยอ่ะโอ้เจอหลาดเอ้ย
แหวบ ดูแล้วช้ำทุกทีนะ นะแล้วทำไมมันต้องไปเจอหลาดเป็นคนอื่นไม่ได้นะ
เป็นคนอื่นนี่จมธรณีเลยปรากฏว่าแฟนฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยด่าซาโก้
นี่ดูดิโอ้โห
อ้าว
บอกส่งมาให้เจอราร์ดทำไมก็จะบ้าเหรอบอลมันก็
นะลูกใกล้ๆนะ
game plan แบบนี้
โอ้โหดู
แล้วแล้ว
แมปเนี่ย
เขาส่งง่ายๆครับ
ไปยืนทำไมล่ะ เจอราร์ดไปยืนตัวสุดท้ายทำไม
ใช่ครับ
ส่งง่ายๆครับโอ้โ
อะครับ
นี่เขา
แต่
ห
บอกว่าต่อให้วิ่งอีกร้อยเมตรก็วิ่งไม่ทันนะครับเพราะหมดแล้ว
นะ จะอ้าว
โอ้
อืม
เออเออเออเรียบร้อยกันไป
แล้วพอไอ้ไนท์ครับยิงลูกนี้ได้เนี่ยนะ
ฮะ
อืม
หลังจากนั้นมันเล่นไม่ได้เรื่องเลย
คือแกเล่นไม่ได้เรื่องกันทั้ง
อ้าว
โอ้โหมายิงลูกนี้ลูกเดียวเลย
ฤดูกาลอยู่แล้ว ใช่
อืม
เล่นบอลเรื่องเลย
ครับ
อืมครับผม
เอาไปดูนักเตะคอรินเทียเขาสวมหมวกกันน็อกลงสนามเนี่ยเพื่อ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรเพราะอะไรนะครับ
ก็โง่บ่อยไง
ไอตันไอตันไม่ใช่
อ่า
โง่บ่อยโง่บ่อยที่โง่บ่อยไง
ไม่ใช่ <laughs> ของเหรอเล่นดัมมี่เหรอบ้าเหรอ
กันน็อก เออ โดนทิ้งเลยโดนน็อกทีเลย
เขาไว้อะไรให้กับการเสียชีวิตของนักขับรถดัง
โอ
ไอตันเซนนา
ไอตัน้ น่าถูกต้อง
ครบรอบหลายปีเลยทีเดียว
โอ้ไอตันเซน่านะ
ใช่
อืม
ก็
ยี่สิบปีแล้วนะไอตันเซนนา
เอ๊ะทำไมแกต้องใส่หมวกนะทำไม
มาไอตันนี่ใส่ขี่มอไซค์ใช่ไหม
ไอตันขี่จักรยานครับ
บ้าเหรอ
ฟอร์มูล่าวัน
ออกผมละวันเหรอ
ต้องให้เปลี่ยนเรื่อยเลยนี่
โอ
ครับ
ตอนแรกถือมาก่อน
้ดูครับเออ
จริงๆนะถ้าไอเท่นะแกต้องใส่ลงมาก่อน
ใส่เล่นเลย
อ่ะ
แล้วก็ใส่เตะ
เออ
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 โอ้โหร้อนอบอ้าวแย่เลยฮะ
นี่ไปนี่ไปยืมพวกวินมอไซค์แถวบ้านมาแล้วเนี่ย
ครับ
เมามา
วินมอไซค์มา
เหมามาเหมามา
ครับ
เนี่ยไม่เหลือเลย
นี่ครับเป็น
เท่มาก
ดูแล้วก็งงตอนแรกก็เอ๊ะมันถืออะไรมาวะตอนแรกเขาก็งงนะ
ครับเขามองว่าลูกบอลลายใหม่เหรอนะฮะ
งงนะไอ้ฝั่งนี้ยังงงนะฮะ ประตูตรงข้ามนี่งงมากเลยมันอะไรของมันเนี่ย
ครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วนักบอลไม่ได้ชื่อเดียวกันหมดว่าเซกต้านะครับแต่ว่าเป็นโฆษณานะ
อืม เอาเหรอ
อืมเอาละฮะผมไม่รู้นะฮะ
เออ
ทำไมบอกเนี่ย
มีคนถามเลยนะ
เออทำไมมันชื่อ
นะ
บอกว่าพี่ทำไมมันชื่อเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกัน โอ้นี่ผมว่าประจำเลยคุณบี
เอา
อ่านประจำเลย
นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีใส่
นี่ฮะ อืม
รายการเราดึกแล้วใช่ไหมท่านที่ดื่มอยู่แล้วเกรงว่าจะน็อกนะฮะให้หยิบมาใส่เลยครับ
ครับ อืม
กันน็อกฮะ
อ่
อืม
หรือว่าเล่นดัมมี่อยู่นะฮะถ้ากลัวน็อกนะฮะ
า ครับผมใส่
นี่
ใส่เลยครับ
ไปเลย
เรียกเสียงปรบมือครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับเขาเขาไอเดียดีมาก
นะ
ครับ
ไอเดียเขาดีมากเพราะว่าไอตันเซน่าเป็นชาวบราซิลด้วย
โอ
โอ้บางคนนี่ถอดไม่ออกครับติดหัว
้ นะฮะเหม็น
ฮะ
ยุ่งเลย
ด้วยฮะหมวกหมวกก็ใส่มาหลายทีไง
เออ
ลาลาขึ้นลา
เหม็นหึงเลย
แล้วแล้วตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เอาไว้เก็บไว้ปีหน้ามาใช้ต่อ
อืม
นะฮะใช้ปีละหน
โอ้โห ครับ
ดูครับ
ดูครับ
นี่
มา
โอ้โ
โอ
ก็โหม่งเข้าไปได้โอ้ถ้าใส่หมวกกันน็อกด้วยโหม่งเข้าไป
ห้นี่ด้วยแรงอธิษฐาน
ไม่ไอไอตันเซน่ามาช่วยไง
ด้วยยิ่งแจ๋วเลยนะ
ครับ
ครับ
นะฮะ
อืมอ่าเรียบร้อยไป
ชุดเหมือนดอร์ทมุนด์เลยนะฮะ
อื
ใช่
ม
นะส่วนเรื่องต่อจากนี้ เป็นมาหมาดๆเลย
เรื่องอะไรครับ
ดูครับเป็นงานเปิดตัวอะไรนะฮะ
ดำน้ำแน่นอนเลย ดำน้ำใช่ไหม
ลองดูครับ
นี่ด้วย
เปิดตัว
โอ้ยอุ้ยโอ้
นี
โอ้โห
ใคร่เนี่ย ใครเนี่ย
แม่
พี่กฤษเนี่ยอ
เอ๊ะไม่
ครับ
ยู่ติดกับคุณสมชายส่วนหลานรัก
เออ
รี
รี
รีซอร์
ซอ
ซอร์ นะฮะ
ครับอืม
นี่ครับ เป็นไง
นี่เปิดตัวอะไรฮะ
เปิดโซนี่
Sony Xperia แซดทู
โอ้
แซดทู
ครับ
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 เคยคิด
แม่
โอ้โห
บ้างไหมไปงานที่เคยคิดจะถ่ายอะไรมาเก็บบ้างไหมเนี่ยไปยืนลูกกระเป๋าเดินอยู่วันๆโอ
ก็หลีหมิงถ่ายอยู่แล้วไง
รีซอร์นี่มันหล่อจริ
สวย
้
ง
นะฮะ
นี่นี่นี่ไอ้นี่ปีเตอร์กันปีเตอร์กัน
โอ้ยโอ้โห
ปีเตอร์กัน
นะฮะ
นี่ตัวจริงเลย
โอ
ปีเตอร์กั้น
ผลิตงานเขาให้จัดคิวกระจายแกจัดคิวแกเองกับพรรคพวกแก
เด้อ
อืม
แน่นอนก็เป็นมานานแล้ว
อ้าวเป็นมานานแล้วเหรออ้าว
นะ กันนี่นะถามคุณกิตคุณอ้าวแล้วเรียบร้อยไม่ได้ได้
สมชาย
ครับ
โปรแกรมเรียบร้อยได้ไหมยังไม่รู้เรื่องเลยนี่นี่
อืม
ไม่มีเลยครับ
เปิด ตัวมือถือนะครับ
อืม
Xperia แซด ทู
ครับในงานเนี่ยโอ้โห
นะฮะ
คนเยอะมากนะครับ
จอนี่เป็นจอใสขึ้นกว่าเดิม
อืม
ใช่
ไอ พี เอส
ครับ
จอ ไอ พี เอส แล้วก็เอ่อ
อ๋อ
ซี พี ยู เนี่ยเป็นขึ้นเป็น quad core สองจุดสาม
เรื่องกล้องเนี่ยต้องยอมพี่สมชายเรื่อง
มาเลย
ทำไมฮะ
เขาเรียกอุปกรณ์พวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
บอกพี่คนเดียว
สุดยอด
ใช่
รู้หมด
แล้วแล้วมีจุดเด่นอะไรครับของโซนี่รุ่นนี้ครับ
เหรอ อ่า
โซนี่รุ่นนี้แหละฮะ
ฮะ
กันน้ำกันกระเทือนกันฝุ่น
โอ
ลง้น้ำได้ประมาณเมตรครึ่ง
กันน้ำกันกระเทือนกันฝุ่นนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องไปใช้
กันฝุ่น
โอ้
ถ่ายใต้น้ำดีกว่า
แล้วกล้องเนี่ยสวยมาก
อืม
ครับ
กล้องนี่ยังใช้ตัวเดิมอยู่คือ ยี่สิบจุดเจ็ด ล้าน
ครับ
ซึ่งถือว่ามากที่สุดในมือถือแล้ว เป็นรองก็ของเอ่อนกนกเกียร์อย่างเดียว
โนสิโน
อ๋อ
โนเกีย
ดูดูไอ้นี่คืออะไรครับคุณสมชาย
นะฮะ นี่คือ wristband ฮะ
เฮ้ยเหรอฮะเอาไปทำอะไรครับ
wristband ตัวนี้เนี่ยมีไว้สำหรับใช้ได้สารพัดประโยชน์เช็คในการทำงานของเรา
อุณหภูมิร่างกายเหรอ
เราเดินไปไหนไปอยู่ที่ไหนทำอะไร
อืม
อืม
เออ
นอน
เออ
เออ
ตื่น
เออ
ครับ
นอนหลับสนิทไหม
เออ
โอ้
คือถ้านอนหลับไม่สนิทเขาจะบอกเลยว่านอน
เออ
ไม่พอ
นอนหลับไม่สนิท
อ๋อนอน
อ๋อเหรอ
อืม
กรน
เออ
นอนกลนนอนหลับไม่สนิทเนี่ยมัน
บอกด้วยไหม
เวลาเมียด่านี่บอกไหมครับ
จะบอก
นะ
เมียด่านี่มันก็บอกให้หนี
อ
ขึ้นมาเลยืนะฮะ
ครับ
มอืม
เตือนเลยฮะ
อย่าเถียงมันอย่าเถียงมัน
เออ <laughs>
ตามใจมันไป
อุ้ยงง
ยิ่งเถียงยิ่งโดน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานเอ่อ
อะไรเหรอ
Mobile Expo เดี๋ยว
ฮะ
อืม
ทำไมฮะ
เสาร์อาทิตย์เนี้ย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ผมจะไป
จะไปทำไมอ่ะเขาไม่เขาเชิญเหรอครับ
โอ้
เขาเขาไม่เชิญฮะ
ไม่มีไม่มีคิวจะจะไปไงครับ
เลยแล้วก็ต้องไปขอขึ้นคิวอีก
ตกลงทีมนินทานี่หมดเลยใช่ไหม
โอ้ยังขออีกเหรอครับ
ขออีกหน้าด้านน่ะ
เขาได้งบมาเนี่ยเขาไปแจกแจง
ไม่เดี๋ยวเออเดี๋ยวคุณ คุณ
ปันผลให้พวกเขากันหมดแล้ว
คุณกิตเขาจะเอา wrist
อืมอ๋อโทนเหรอ
ไม่ถึงเรา
เขาจะเอา wristband มาให้ลองใส่
เอ๊ะแต่ผมว่าเนี่ย wristband นี่แปลกดีนะ
อืม
ดีมาก
เออมัน
อ่า
ดีมากสวย
ช่วยมันบอกเราได้ไง
เหรอ
บอกได้คุณ
สุขภาพใช่ไหม
อืม
เดินควรจะเดินไปไหนมั่งมันเดินไปไหนมันบอกหมดเลยนะ
เออ
เออ
แล้วมันมี จี พี เอส ถึงบ้านป่ะครับ
อ้าว
ไม่มีนะ
สำคัญที่สุดเลยนะ
อ่า
อะไรครับ
อย่าให้ไปตกอยู่ในมือ ผู้ไม่ประสงค์ดี
ใครฮะ ทำไมฮะ
คือ
เมีย ถ้ามันตกอยู่ในมือเมียนี่นะ
อ้าว
ครับ
เออ
งานนี้
เหมือนตกอยู่ในมือมาร
โอ้โหเละเลยอ่ะเพราะมันรู้หมด
มันรู้หมดเลย
อ่า
เราไปไหน
ครับ
มันรู้หมด
มันรู้หมดเลยครับ
สวยเลย
เข้าม่านรูดม่านไม่รูด
อืมโอ้
ไปหาแมว
หมาแมว
อ้าว
<laughs> อะไรก็รู้จักหมดเลย
ครับ
ยุ่งเลย
เฮ้ยแต่อันนี้ดีชอบชอบอันหลังเนี่ย
อ่าดี ชอบใช่ไหม
ครับครับครับ
ก็ต้องไป
wristband
สีฟ้า
ไปตามพี่สมเข้าไปเลยเขา
เหรอ
โทนมันโทนมันไม่บอกอ่ะ
ไม่เชิญก็ยังไป
ทำไงอ่ะ
โอ้
งงมากเลยเดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวพี่ดูแล
ใจถึงมากเหรออ่ะงั้นเราเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่านะเดี๋ยววาไรตี้ฟุตบอลแล้วอย่าลืมถ่ายมาด้วยในงานโซนี่ไปเจอวาไรตี้ฟุตบอลกัน
ครับผม ครับ